สวัสดีครับ กลับมาพบกับเราสามคนอีกแล้วเช่นเดิมกับรายการ Quantum Wealth ก้าวกระโดดสู่ความมั่งคั่ง กับผมเดีย ideatrade ครับ
สวัสดีค่ะ อุ้ยนะคะ วันนี้เอสจะมีหัวข้ออะไรที่น่าสนใจมานำเสนอคะ
สวัสดีครับ เอส ครับผม เพื่อนๆเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ได้เลยครับ ข้อวันนี้จะเป็นการใช้ Finviz นะครับ เว็บไซต์ชื่อ Finviz ในการเหมือนดูภาพรวมตลาดต่อจากคราวที่แล้ว อันนี้ก็จะเป็นหน้าเว็บไซต์เลยนะครับ
อ่า
ชื่อ finviz dot com ทีนี้จริงๆเนี่ยมันจะส่วนใหญ่จะเป็นการลงทุนในหุ้นอเมริกา
อืม
แต่ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นไอเดียได้หลายอย่าง คำว่า Finviz เนี่ย Fin มาจากคำว่า financial viz ก็คือ visualization ก็คือแบบ
ค่ะ
ทำให้ดูง่ายขึ้นครับ ทีนี้ถ้าในตัวของตัว Finviz เนี่ยมันจะมีสามสมาชิกสามรูปแบบ คือแบบที่ใช้ฟรี แล้วก็แบบที่
อืม
register คือสมัคร แล้วก็แบบเสียเงินคือ Elite Elite ทีนี้เราสามารถสมัครโดยที่แบบไม่ต้องเสียเงิน ก็สามารถใช้แบบข้อมูลเบื้องต้นได้ได้แล้วเหมือนกัน แต่ถ้าเป็นแบบรายปีอาจจะเป็นแบบปีละน่าจะประมาณสามร้อยดอลลาร์ดอลลาร์อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ถามนิดนึงค่ะว่าเราสามารถใช้อันเนี้ยดูแบบในไทยได้ไหมคะเมื่อกี้เอชบอกว่าดูอเมริกาได้
คือตอนนี้ของในไทยอ่ะมันยังยังดูไม่ได้ขนาดนั้นยังยังดูไม่ได้ครับใช่แต่แต่ว่าผมคิดว่ามันจะเป็นการ track สำหรับคนที่เทรดหุ้นต่างประเทศ เพราะว่าในไทยตอนนี้ก็ยังมีตัว ดี อาร์ ดี อาร์ เอ็กซ์ ที่เทรดกันอย่างตัว
ค่ะ
ดี อาร์ ก็ สี่สิบสาม ตัว ดี อาร์ เอ็กซ์ สิบสาม ตัวรวมกันก็เป็น ห้าสิบหก ตัว เราก็สามารถเทรดได้เหมือนกัน
อืม
หรือจะเป็นตัวค่าเงิน currency ก็สามารถเทรดได้ ยู เอส ดี ไทยบาท ยูโร อะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
โอเคก็หลักๆก็
มาละ
อ่าโอเคมาพอดี มันจะมีการผมจะไปที่หัวข้อคำว่า maps ครับ ฟังก์ชันนี้จะเป็นฟังก์ชันที่ไฮไลท์ของของเว็บนี้ซะส่วนใหญ่ ก็คือสามารถโชว์หุ้นที่เป็นแผนที่หุ้นอย่างเงี้ยครับ ในตลาดเป็นสีสีคือสีเขียวสีแดง สีเขียวก็คือจะเป็นบวก สีแดงก็จะเป็นลบอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
อย่างตัวนี้จะเป็น เอส แอนด์ พี ห้าร้อย
อืม
จะมีอย่างเช่นตัว Nvidia ของวันนี้บวกตัวอยู่ ศูนย์จุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ Microsoft อย่างเงี้ยครับ บวกอยู่ ศูนย์จุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ เราสามารถปรับตัว performance นะครับ เปลี่ยนเป็นรายหนึ่งวัน รายสัปดาห์ รายเดือนได้ แล้วก็ year to date ได้ อย่างเช่นเราลองเป็น year to date อ่า โอเค เราสามารถดูดัชนีทั่วทั่วโลกได้ อย่างเช่นตัวแคนาดา ไอร์แลนด์ อ่า
อืม
ยุโรป อย่างเงี้ยดูได้หมดเลย จีน อ่า วันนี้อย่างจีนนะครับ หนึ่งปีอย่างเงี้ยตัวบาบาอย่างเงี้ยครับ บวกขึ้นมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งสมมุติเพื่อนๆลงทุนต่างประเทศตัวบาบาเนี่ยก็มีอยู่ในตัว ดี อาร์ ก็คือสามารถลงทุนผ่านตัว ดี อาร์ ได้เลย อย่างเงี้ยครับแล้วก็อย่างตัวมันก็จะมีอย่างไต้หวันอินเดียเงี้ยเราก็สามารถดูดู overall ได้ครับ ต่อไปจะเป็นตัว portfolio ครับ ทีนี้มันจะสามารถแบบ track คล้ายๆกับ track portfolio เราได้ว่าเอ๊ะเรามีหุ้นตัวนี้เราซื้อตรงนี้แล้วราคามันจะขยับ performance ประมาณไหน
อืม
ผมคลิก portfolio ไปแล้วอินเทอร์เน็ตเพิ่งมาโอเคอันนี้เป็นตัวอย่างการเราก็ไปที่ portfolio เราก็เลือกคำว่า create new ได้เลยครับ
ค่ะ
นะเราก็ใส่ชื่อสมมุติผมอยากเป็นสำหรับตัว ดี อาร์ แล้วกัน ดี อาร์ หุ้นก็ใส่เข้าไป ดี อาร์ แล้วก็ใส่ชื่อตัวนี้อาจจะยังก็ต้องใส่เป็น Apple อ่ะแล้วก็ add ticker ไปกูนะนึกขอ
พี่เดียเคยใช้เว็บไซต์นี้ปะคะ
เคยครับเคย แต่พี่ใช้อีกแบบหนึ่ง
เป็นแบบไหนคะ
อ๋อ
ก็คือ อ่า เป็นแบบเนื่องจากพี่อ่ะก็เอาไว้ดูเรื่องอื่นเนาะเอาไว้ดูเรื่องผู้บริหารซื้อขาย นี่เลยก็จะหน้าหน้านี้ก็เป็นแนวแบบผู้บริหารเอ่อหุ้นตัวไหนหุ้นอะไรผู้บริหารชื่ออะไรตำแหน่งอะไรวันไหนทำอะไรราคาอะไรเท่าไหร่มูลค่า value เท่าไหร่เห็นไหมมันตอบหมดเลยอืมประมาณนี้ครับ
อืม
ใช่
อันนี้ก็มีประโยชน์มากเลยเนาะถ้าเราแบบสามารถที่จะมาดูข้อมูลตรง Insider ได้
ใช่ใช่ใช่ ถูกถูกถูกแต่ว่าเราเอาไป analyze ต่อนะแบบเอาไปคิดต่อว่าคนคนเนี้ยแม่นไหมหรือคนคนนี้เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับประมาณนั้นอืม
อืมเขาซื้อเพราะอะไรอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่
อืม
แล้วมันเราจะรู้ได้ไงว่าคนคนนี้แม่นไหมอย่างที่พี่พูดเมื่อกี้
อ่ะมีอยู่แล้วโอเค ก็ต้อง test แล้วเอาไป test กับราคาว่าเขาซื้อไปแล้วหลังจากที่เขาซื้อหรือหลังจากที่เขาขายราคามันขึ้นหรือราคามันลงแล้วก็เก็บเป็น stat แล้วเราก็ test ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับอืมคือถ้าเกิดสมมติเขาซื้อแล้วมันขึ้นเขาซื้อแล้วดอดาวต่ำกว่าสิบเปอร์เซ็นต์ต่ำกว่ายี่สิบเปอร์เซ็นต์อ่ะแปลว่าเขาดีแต่เกิดเขาเขาขายแล้วราคาร่วงอ่ะเขาก็แม่นถ้าเกิดเขาขายแล้วราคาขึ้นเนี่ยเริ่มไม่แม่นแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อ
อืม
คือเราก็แบบเหมือนให้เขา
ใช่ต้องกำหนดกำหนด condition ขึ้นมา
อืม
ครับประมาณนั้นอ่ะเอสยังไงต่อ
ก็อย่างนี้ตัวหน้านี้จะเป็นตัว portfolio ที่เราสามารถ track ได้เราอาจจะตั้งชื่ออ่ะ ดี อาร์ อะไรเงี้ยก็ได้ครับแล้วเราลองเป็นตัว Apple ที่ add ticker เข้าไป Apple Microsoft ตัวก็ได้ครับแล้วเราก็ add ticker
แอดได้ไหม อ่าได้ละ
อ่าใช่ครับอ่ามันก็จะขึ้นมาอย่างนี้เราก็สามารถ กดคำว่า trade อย่างเงี้ยครับมันก็จะ
เทรดเท่าไหร่หุ้นราคาหนึ่ง
ใช่ครับ
หนึ่งหนึ่ง
ใช่ครับ
หุ้น คอสห้าจุดสามศูนย์อย่างเงี้ย อืม
ใช่ครับประมาณนี้เราก็จะพอรู้ต้นทุนของเราใช่
โอ้กำไรกำไรเยอะเลย
ใช่แล้วมันก็จะมี portfolio map อย่างเงี้ยมาให้เราดู
อืม
ครับเพื่อนๆ
อืม
อ
ก็สำหรับืไปลองสามารถ
ม
track หลายๆตัวที่เพื่อนๆมีอย่างเช่นตัว ดี อาร์ มันก็จะมีบาบาอะไรอย่างเงี้ยครับหรือ
ค่ะ
มี Microsoft
Nvidia ใช่ Microsoft เพื่อนๆก็สามารถอิงอิงแล้วมาลองเทียบกันก็ได้ ครับ ว่าถ้ามาสนใจจริงๆไอ้ตัวนี้มัน performance มันดีนะเอ๊ะเรา track แล้วมัน Tesla มันดีนะแล้วก็มาซื้อ ดี อาร์ ผ่านตลาดหุ้นไทยได้ครับ
อืม
ค่ะ
อืมอืมอืม
ใช่ก็เป็นอีกไอเดียหนึ่งผมก็ผมก็คาดหวังให้มันมีหุ้นไทยเยอะๆในตัว
อืม
Finviz เหมือนกันให้ให้มันมีถ้ามันมีเมื่อไหร่เดี๋ยวผมก็จะอัปเดตมานะครับ
อืม มีไหม
ตอนนี้ยังไม่มีครับพี่
มีไหมอ่ะ
แต่ว่าผมอยาก
อืม
อ๋อโอเค
คงอืมถ้าถ้ามีจะอัปเดตใช่แต่ว่าตอนนี้ก็อาจจะเป็นเบื้องต้นก็คือเป็นตัวเทรดของ ดี อาร์ ไปก่อน
ดี อาร์ ไปก่อน
ใช่
อืมอืม
ใช่เพราะจริงๆ ดี อาร์ ในในไทยตอนนี้ก็ ห้าสิบหกตัวแล้วรวมกับ ดี อาร์ เอ็กซ์ นะ
อืม
ตอนนี้ห้าสิบหกตัวก็ถือว่าเยอะขึ้นแล้วนะครับ
ครับ อืม
จากปีก่อนเริ่มจากสามสิบตัวอะไรเงี้ยครับ
อาใช่
ก็ประมาณนี้ครับก็หวังว่าจะเป็นไอเดียในการติดตาม
อืม
performance port รายวันรายเดือนรายปีครับ
อืม พี่จะมีบริการหนึ่งขึ้นมาใหม่อันหนึ่ง ก็คือเรียกว่า Idea Trade Club นี่
อื ม
Idea Trade Club เนี่ยก็คือเป็นคลับที่เกี่ยวกับด้านการลงทุนเกี่ยวกับไอเดียนี่แหละโหเกิดมานี่ชื่อถูกมากเลยชื่อว่าไอเดียเนาะเป็น Idea Trade นะครับได้แล้วก็คลับนี้คือ เราก็จะคุยกันเรื่องหุ้นหุ้นไทยจริงๆหุ้นไทยได้หมดเลยหุ้นไทยหุ้นโลกเนี่ยทองทีเฟกนะครับแล้วก็รับสับจำกัดนะสามสิบท่าน นะครับ
อืม
ก่อนเพื่อจะแบบให้ดูให้มันดูแบบทั่วถึงอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็สามารถปรึกษาการลงทุนได้ตลอดมีมีแชร์ประสบการณ์หุ้นตัวไหนปังหรือหุ้นไหนแบบเฮ้ยเทคนิคแบบดีๆนะครับแล้วก็
ค่ะ
ที่สำคัญคือเราจะพบกันเดือนละครั้งทานข้าวเดือนเดือนละครั้งอือฮึ ก็เป็นศุกร์แรกของเดือนนะครับ อันนี้คือมีเรียกว่ามีพิเศษให้ด้วยก็คือในเมื่อเรามาคุยเรื่องการลงทุนแล้วถ้าผลตอบแทนในปีนั้นอ่ะไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เราจะคืนเงินค่าสมาชิกให้เลย แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยคืนเงินค่าสมาชิกให้เลย
อืม
นะครับเพราะฉะนั้น อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เรียกว่า เป็นคลับหนึ่งที่เอาไว้คุยเรื่องการลงทุนแล้วได้เจอกันได้ consult กันแล้วก็คอยมี ให้ให้คำปรึกษาตลอดเวลาได้นะครับอือหือ ประมาณนี้แล้วกันตลอดเวลาอาจจะ ไม่ใช่ถึงแบบเฮ้ยตีสามเลยนะอย่างเงี้ยก็คือแบบอ่ะช่วงนึงแบบสองทุ่มทุ่มนึงอะไรเงี้ยประมาณนั้นแล้วกันนะครับก็คือ ทักมามีคนตอบกลับมีคนติดตามได้แน่นอนนั่นเองนะครับประมาณนี้ อ่า
สามสิบท่านคือพิเศษที่สุดแล้วครับ
ถูกต้องครับ ใช่ เพราะว่าราคานี้เราไม่ได้คิดเพื่อ เพื่อลดเลย เราไม่ได้คิดเพื่อลดราคา อา เรา เราแบบ อืม เราคิดแบบราคาเน็ตแล้ว จริง ๆ แล้วการตั้งกลยุทธ์ลดราคาก็คือไม่ยากหรอก ก็คือตั้งราคาให้มันแพงขึ้น แล้วก็ค่อยลดลงมา เราตั้งราคาเดียวไปเลยนะครับ จะได้แบบ เฮ้ย แฟร์ ๆ แฟรงค์ ๆ กับทุกคนด้วยนะครับ ประมาณนี้อืม
อืม
ว่า สามสิบ คนเต็มแล้วก็คือจบแล้วนะครับ ประมาณนี้แล้ว อันนี้ก็คือ มันรับเกินกว่านี้ไม่ได้แล้ว เดี๋ยวไม่ไหว ขอทดลองดูก่อนว่า สามสิบ คน work ไหม ถ้า work ก็อาจจะรับต่อ อาจจะเป็นใครมาไม่ทันก็เป็น waiting list ไปนะครับ ประมาณนี้ครับ อืม
อืม
น้องอุ้ยจะถามว่าอะไรครับ
จะถามว่าอันเนี้ยที่พี่เดียบอกว่าสามสิบคนเนี่ยก็คือปีละครั้งหรือเปล่าคะ
ปีละ หมายถึงว่าไงนะ เจ
คือสมัครสมัครอันเนี้ยค่ะคือพี่เดียเปิดรอบอันเนี้ย
อา
Idea Trade Club คือปีละหนึ่งครั้งหรือเปล่าคะ
ครับ ครับ ใช่ ๆ ๆ อืม ถ้าเกิดเต็มแล้วก็คือจบ ถ้าเกิดแบบ เฮ้ย นอกจากแบบ เฮ้ย เรารับ สามสิบ คนแล้ว แล้วคนในคลับคิดว่าอยากรับเพิ่ม เฮ้ย เผื่อจะได้มีเพื่อนเพิ่มเติม อะ เราก็จะเปิดให้ประมาณนี้นะครับ
อืม
งั้นก็ประมาณนี้ฝากไว้นะ ฝากไว้แล้วกันนะครับว่า เออ ใครสนใจยังไงติดต่อสแกน คิว อาร์ Code นี้มาได้นะครับ นี่สแกน คิว อาร์ Code ได้เลยนะครับ ปึ๊บ ตรงนี้ อ่า มาถามข้อมูลเพิ่มเติมยังไง ไหนลองทดลองสแกนของตัวเองก่อนว่าติดหรือเปล่านะครับ ไม่ใช่สแกนไม่ติดเกมเลย อ่า เอาได้อยู่ได้อยู่สแกนติดนะครับ โอเค แปลว่าแคปหน้าจอแล้วแอดเข้าไลน์ได้นะครับ มีทีมงานคอยตอบตลอดเวลานะครับ ตอบรวดเร็วด้วยนะครับ โอเค งั้นประมาณนี้น้องเอส น้องอุ้ยมีอะไรเพิ่มเติมไหมเอ่ย
อืมจะถามพี่เดียอีกนิดนึงค่ะว่าตัว Idea Trade Club มีความแตกต่างไงกับการที่เราแบบมี ไอ ซี
โอเค สิ่งที่แตกต่างคือหนึ่งก็คือ ไอ ซี เนี่ยจะต้องโทรมาหา และต้องโทรไป consult นั่นนี่นู่น อาจจะแบบไม่ได้ ไอ ซี แบบไม่ได้โทรไปแบบ เราอันดับแรก ถ้าเป็น ไอ ซี คือเราต้องโทรติดต่อหา ไอ ซี ถูกไหมอ่า
อือฮึ
แล้วหุ้นตัวนี้เราดีไหม หรือยังไงไหม อ่า อันที่สองคือ อาจจะแบบนัดเจอทุกเดือนหรืออย่างเงี้ย เพื่อเหมือนกับเป็นการทำ investment snapshot อาจจะไม่ได้ หรืออาจจะไม่มีเวลา อาจจะต้องนัดพิเศษ แต่เนี้ยคือเรามี schedule แน่นอนว่าจะเป็นเมื่อไหร่ยังไง แล้วเราก็มี performance ให้ชัดเจนว่า เฮ้ย มาลงทุนกับเราเนี่ย ผลตอบแทนไม่ควรต่ำกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะถ้าเกิดต่ำกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ คือเราจะคืนเงินให้ทันทีเลยนะครับ ในปีนั้นๆ อือหือ
ค่ะอืม
ประมาณนี้ครับ เอส มีคำถามไหมเอ่ย
ผมผมคิดว่ามันก็น่าสนใจเนาะสำหรับคนที่ทั้งเพิ่งเริ่มต้นใหม่แล้วก็คนที่มีประสบการณ์ก็ก็เข้าคลับนี้ได้
อืม
เช่นกันนะก็อาจจะเป็นอีกทางเลือกให้นักลงทุนแล้วกันครับเพราะว่ามันจะมีสิทธิพิเศษที่เราอาจจะไม่สามารถพูดกันผ่านรายการได้ใช่ไหมครับพี่เดียแบบพูดกันตรงนี้ไม่ได้ออกสื่อไม่ได้
ใช่ครับ ใช่ครับ อืม
อาจจะต้องพูดกันในระหว่างโต๊ะอาหารอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ครับใช่ ใช่ โอเค อ่ะ งั้นวันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ
ค่ะ
โอเคครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ถ้าหากว่าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ ส่วนใครจะติดต่อสอบถามก็สแกน คิว อาร์ Code บนหน้าจอได้เลยครับ